รีวิวฉับไวสไตล์ไก่อยากเทพ รุด GULLIT OVR 109 1,500ค่าตัวน้องถือว่าคุ้มค่า เพราะค่าพลังที่ให้มานั้นโคตรโหด ถนัดสองเท้า skill move 4ดาวพลังงานเต็มถัง เล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยัน 90 นาที จนถึงช่วงต่อเวลา ร่างกายก็สูงใหญ่แต่พลิ้วไหวดังสายน้ำ นึกว่าเอวมันบด พลังแฝงก็ดีมีทั้งฟรีคิกทรงพลัง playmaker แล้วโหม่งทรงพลัง โหม่งทีตะข่ายแทบขาด ด้วยความที่ตัวใหญ่อยู่แล้วเวลาเลี้ยงบอลนี่โคตรแข็งแกร่ง แย่งบอลยากสุดๆ เรื่องยิงไกลนี่เป็นจุดเด่นของ GULLIT ทุกร่างอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นลูกยิงไกล ลูกยิงยัดไส้ ลูกปั่น หรือว่าลูก power shot ทำได้หมด เล่นได้ตั้งแต่กองหน้ายันกองหลัง นี่ถ้าเกมเปิดให้เล่นประตูพี่แกเล่นไปแล้ว ใครที่มีแต้มแลกไว้ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา แน่นอน